ต้องไปผ่านที่เวชระเบียน หรือว่าจุดคัดกรองสิทธิ์
สำหรับการใช้บริการด้วยระบบนัดตรวจล่วงหน้านี้ปัญหาที่น่าเป็นกังวลคือเรื่องของจำนวนผู้ประกันตนที่จะไม่ได้รับการรักษาอย่างทั่วถึงในเรื่องนี้ทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ก็ได้บอกว่าได้มีการจัดการโดยมีการแบ่งการบริการระหว่างผู้ป่วยปกติและผู้ป่วยในระบบประกันสังคมที่ได้นัดตรวจเพื่อให้ผู้ที่เข้ารับการรักษาได้รับการบริการตรวจทั้งหมดอย่างทั่วถึง
กรณีที่คิวเต็มใช่ไหมคะ อันแรกเลยเนี่ยคนไข้สามารถเข้ามา waiting list โดยที่ว่าเข้ามาเช้าก็ได้ได้ตรวจอยู่แล้ว เพราะเรามีบริการตรวจนอกเหนือจากคิวนัด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติเราเข้าไปในระบบคิวแล้วเขาว่างเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงในวันนั้น ถ้าเขามาเช้าเขาก็จะได้รับการตรวจ เพราะว่าการนัดของเราเนี่ยเรายัง spare ให้คนไข้ที่เป็น walk in เข้ามาด้วย ค่ะ
ซึ่งทางผู้ประกันตนที่มาใช้บริการกับทางโรงพยาบาลก่อนหน้าที่จะมีโครงการบริการนัดตรวจล่วงหน้านี้ก็มักจะพบกับปัญหาที่ต้องรีบเดินทางมาตรวจบ้างหรืออาจต้องรอคิวค่อนข้างนานแต่เมื่อทราบว่าทางโรงพยาบาลได้มีการจัดทำโครงการบริการนัดตรวจล่วงหน้าก็ยินดีที่โครงการนี้จะเข้ามาช่วยลดปัญหาทำให้การมาใช้บริการสะดวกมากยิ่งขึ้น
รอคิวนานค่ะ รอตอนที่วัดความดันก็นาน รอพบคุณหมอก็นาน ก็เสียเวลาค่ะ คิดว่าดีค่ะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมารออย่างนี้ค่ะ เพราะว่าเราโทรมาแจ้งก่อนอย่างนี้ค่ะ คิดว่าดีค่ะ เห็นด้วยค่ะ
ก็คิดว่าทุกอย่างจะสะดวกรวดเร็วขึ้นก็ดี เราก็ไม่ต้องเสียเวลาทำงานอะไรครึ่งวันอะไรก็ได้ พนักงานพยาบาลอะไรก็พูดดี จะใช้บริการที่นี่นานแล้ว
ค่ะสำหรับผู้ประกันตนท่านไหนนะคะที่สนใจจะทำการนัดตรวจด้วยระบบนัดตรวจล่วงหน้ากับทางโรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ก็สามารถที่จะเข้ามานะคะในการดำเนินการนัดตรวจกับทางโรงพยาบาลได้แล้วตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปค่ะไม่ว่าจะเป็นการโทรเข้ามานะคะในเรื่องของการสอบถามกับเจ้าหน้าที่หรือว่าแม้แต่การลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ของทางโรงพยาบาลค่ะก็จะถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะที่จะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ประกันตนในการที่จะลดในเรื่องของการเดินทางนะคะที่ไม่ต้องเสียเวลานานรวมทั้งการต้องมานั่งรอคิวด้วยค่ะด้วยความปรารถนาดีจากสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงาน
จัดครบจบเลยในขั้นตอนเดียวนะคะไม่ต้องเสียเวลาเป็นวันๆไปนั่งรออีกแล้วเพราะว่ามีบริการการนัดตรวจล่วงหน้าด้วยค่ะเอากลับเข้ามาในช่วงของเราสองคนมีคำถามจากหลังไมค์เยอะเลยค่ะคุณผู้ชมฝากถามเข้ามานะคะซึ่งเราก็คัดเอาคำถามที่น่าจะเกิดประโยชน์กับคนวงกว้างด้วยนะคะมาตอบคำถามกันคนแรกค่ะน่าจะเป็นคุณผู้หญิงโทรเข้ามาถามนะคะ
ค่ะ ดีค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ
ถามว่าสามีเนี่ยมีประกันสังคมแต่ว่าตัวภรรยาเนี่ยอยู่บ้านเฉยๆเป็นแม่บ้านจะสามารถใช้สิทธิ์เบิกประกันสังคมของสามีได้หรือเปล่าคะ
ค่ะ ค่ะ เอ่อ การเป็นสามีภรรยากันเนี่ยนะคะเอ่อถ้าเป็น ผู้ชายเป็นผู้ประกันตน
ค่ะ
ผู้หญิงภรรยาคลอดลูก
อืม
ใช้สิทธิ์ได้นะคะแต่เข้าใจว่าที่ถามนี่คืออยากจะใช้สิทธิ์อะไรอยากจะ
อืม เจ็บป่วยด้วยได้ไหมคะ
เจ็บป่วยไม่ได้เพราะว่ารัฐเนี่ยได้กำหนดให้ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำอะไรเลยก็ต้องมีบัตรทองนะคะก็ใช้บัตรทองรักษาได้แล้วก็นอกจากนั้นดูแลไปถึงครอบครัวลูกของคุณที่เกิดมาเนี่ยนะคะทางฝ่ายชายเนี่ยก็ไปสามารถรับเงินสงเคราะห์บุตรได้แต่ต้องทำให้บุตรที่เกิดขึ้นกับภรรยาเนี่ยเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมาย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม
อาจารย์ตู่อยากจะบอกว่าถ้าอยู่กินกันแล้วเนี่ยจดทะเบียนสมรสซะหน่อย
ค่ะ
นะคะมันมันไม่มีผลทางกฎหมายหรืออย่างมันก็ป้องกันตำแหน่งได้ดีด้วยนะ
ถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรส แต่ว่าคุณผู้ชายเนี่ยมีชื่อเป็นพ่อเด็กในใบเกิดอันนี้เบิกได้ไหมคะ
อันนี้เบิกค่าคลอดได้เลยค่ะอันนี้
อ่า
ในการจ่ายค่าคลอดเนี่ยระบุไว้ว่าสามีหรือภรรยาที่อยู่กินกันฉันสามีภรรยา
ค่ะ
อันนี้สามารถมีพยานได้ว่าเอาอยู่ด้วยกันนะเป็นลูกของคุณจริงแต่ว่าก็ใช้สิทธิ์ได้สองคน
อืม ค่ะ
นะคะจะภรรยาไหนก็แล้วแต่ถ้าไม่ได้จดทะเบียนเนี่ยนะคะแต่ถ้าหากว่าทางเป็นฝ่ายหญิงเนี่ยทางกฎหมายเนี่ยลูกที่ออกจากตัวของฝ่ายแม่เนี่ย
<laughs> ค่ะ
ยังไงจะจดไม่จดก็เป็นลูกโดยชอบด้วยกฎหมายของฝ่ายมารดาเพราะฉะนั้นถ้าฝ่ายหญิงเป็นผู้ประกันตนไม่จดทะเบียนพ่ออยู่ไหนก็ไม่รู้
ก็ได้อยู่แล้ว ค่ะ อืม ไม่เป็นไร
ได้สิทธิ์ ได้สิทธิ์สงเคราะห์บุตรด้วยได้สิทธิ์ค่าคลอดด้วยได้สิทธิ์
ค่ะ
ที่ประโยชน์กรณีคลอดบุตรด้วยค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ เป็นสิทธิ์เฉพาะตัวกรณีเจ็บป่วยแต่ว่าสิทธิ์กรณีที่
อืม
คลอดบุตรหรือว่ากรณีที่สงเคราะห์บุตรเนี่ยทางฝ่ายชายก็ยังเป็นสิทธิ์ให้กับครอบครัวได้และที่สำคัญคือถ้าตอนเสียชีวิต
ค่ะ
เสียชีวิตนี่ทางครอบครัวเป็นทายาทเนี่ยก็ได้อยู่แล้วแต่
อืม
จดทะเบียนสมรสกันค่ะจะได้เป็นทายาทโดยชอบธรรมเพราะว่ามารดาบิดาสามีหรือภรรยาแล้วก็บุตรเนี่ยเป็นทายาทที่ได้รับเงินเวลาที่ผู้ประกันตนตายอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะคะถ้าไม่ได้ระบุเอาไว้ว่าจะให้ใคร
ค่ะ
ค่ะ
อีกคำถามหนึ่งค่ะอาจารย์ตู่คะ เอ่อ มีผู้ประกันตนคนหนึ่งนะคะบอกว่าตัวเองเนี่ยเกิดประสบอุบัติเหตุตั้งแต่เมื่อ
ค่ะ
หก ปีที่แล้วแล้วก็ปรากฏว่ายังคงรักรับการรักษามาอย่างต่อเนื่อง
หกปีที่แล้ว
และปัจจุบันนี้ก็ยังเจ็บป่วยอยู่ แล้วก็มีความต้องการอยากจะเอาเหล็กที่ดามเนี่ยออกจากร่างกายของตัวเอง
ค่ะ
อันนี้สามารถใช้สิทธิประกันสังคมได้ไหมคะ
ค่ะ สามารถใช้สิทธิประกันสังคมได้ค่ะแต่คราวนี้ต้องดูว่าการที่ผ่าตัดหรือว่าการใส่เหล็กไว้ครั้งนั้นเนี่ย
อืม
บาดเจ็บเนื่องหรือไม่เนื่องจากการทำงานนะคะ
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าเป็นไม่เนื่องจากการทำงานก็ยังใช้สิทธิประกันสังคมได้แต่ถ้าเป็นเนื่องจากการทำงานเนี่ยก็ใช้สิทธิ์ทางกองทุนเงินทดแทนได้
ค่ะ ทดแทนอืม
แต่ทีนี้บางทีบอกไม่ได้เป็นผู้ประกันตนล่ะ
ค่ะ
จะมาจะกลับมาใช้ได้ไหมนะคะก็ไปใช้สิทธิ์กับบัตรทองได้
อ๋อ บัตรทองเอาออกได้เหมือนกัน
เอาออกได้เหมือนกันค่ะค่ะเพราะว่าถือว่าเป็นมันเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่ควรจะเอาออกนะคะอันที่จริงทางทางการแพทย์บอกว่าการใส่เหล็กหรือใส่อะไรที่บางคนไม่เอาออกเลยเนี่ยเป็นอันตรายไหมนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
เขาเป็นห่วงกลัวว่าไปเกิดอุบัติเหตุซ้ำ
ค่ะ
ถ้าไปเกิดอุบัติเหตุซ้ำเนี่ยเหล็กที่มันอยู่ในกระดูกเราเนี่ยมันจะทำให้ความเสียหายที่เกิดขึ้นของกระดูกเนี่ยมันมากขึ้นกว่าเดิมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ากระดูกติดดีแล้วอะไรดีแล้วแข็งแรงดีแล้วเนี่ยก็เอา
อื ม เอาออกได้
ค่ะแล้วเวลาไปเดินผ่านช่องสแกนจะได้ไม่ร้องด้วยนะคะเวลาจะขึ้นเครื่องบินไม่งั้น
<chuckles> ค่ะ
<laughs> ร้อง
ต้องตรวจกันละเอียดเลยอยู่ตรงไหน
ต้องตรวจกันเอ๊ะมันมันร้องอยู่ตรงไหนเอาอยู่ที่ขานี่เองอะไรทำนองนี้ค่ะค่ะมีคำถามอีกไหมคะอ่า
ค่ะ อ่ามี มีอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ถามมานะคะ อันนี้เป็นทางฝ่ายลูกจ้างค่ะ ถามมาว่าพอเข้าไปทำงานในบริษัทแล้วเนี่ย ปรากฏว่าโดนหักเงินจากเงินเดือนนี่แหละนะคะ
ค่ะ
เข้ากองทุนประกันสังคม แต่ปรากฏว่าพอไปรับการรักษาที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลบอกว่าคุณไม่มีชื่อในระบบประกันสังคม
ไม่รักษาไม่ดูไม่อ่า
เออ ไม่สนใจเบิกไม่ได้ จ่ายสดอย่างเดียว
<laughs> ขอนำเรียนสักนิดนึงนะคะแล้วก็ขอแบบช่วยทางโรงพยาบาลด้วย
ค่ะ
ผู้ประกันตนคะอย่าไปโกรธโรงพยาบาลเขาเลย
ค่ะ
เพราะว่าโรงพยาบาลเขาก็ไม่ได้มีหน้าที่ที่จะต้องมาตรวจสอบสิทธิ์นะคะถ้าปรากฏว่าในจอคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่มีเขาบอกว่าไม่มีนะคะท่านติดต่อมาที่ประกันสังคมเลยนะคะคราวนี้ก็มีหลักอยู่ค่ะท่านผู้ชมคะ
ค่ะ
เราเข้าไปเป็นลูกจ้างของนายจ้างเขาเนี่ยเขาบอกว่ามีประกันสังคมใช่ไหมอ่ามีหักเงินเราไหมหักนะคะหลักฐานนี่มีใบสลิปนะคะหรือมีใบโอนเข้าบัญชีอะไรก็ตาม
อืม ค่ะ
จากเงื่อนไขของการที่ทำตกลงกันแล้วเนี่ยปรากฏว่านายจ้างเนี่ยหักเงินในส่วนของเราเนี่ย
ค่ะ
ส่งประกันสังคมเอ๊ะส่งไปเถอะ กรณีเจ็บป่วยเนี่ยสามเดือนในสิบห้าเดือนมีสิทธิ์ได้เพราะฉะนั้นหักเงินของท่านไปสามเดือนแล้วเนี่ยทางประกันสังคมเนี่ยจะส่งบัตรรับรองสิทธิ์มาให้
อืม ค่ะ
ถ้าหากว่านายจ้างเนี่ยยังไม่มาให้ก็ไปทวงถามว่าบัตรรับรองสิทธิ์มาหรือยัง
อืม
นายจ้างก็บอกมาแล้วหายมั่งอะไรบ้างซึ่งตอนนี้ปัจจุบันนี้นะคะคนที่เขาอยู่เก่าๆแล้วเนี่ยบัตรรับรองสิทธิ์บางทีไม่ถือ
ค่ะ
แค่บัตรประจำตัวประชาชนใบเดียวมีสิบสามหลักเนี่ยเราก็เช็คกันได้เพราะว่าออนไลน์กันหมดแต่คนนี้ในลูกจ้างเริ่มต้นเนี่ยไม่รู้ว่าส่งจริงไม่ส่งจริงสามเดือนไปขอเลยถ้านายจ้างไม่ให้จริงๆโทรมาเช็คที่หนึ่งห้าศูนย์หกนะคะหรือโทรวันไหนว่างก็ไปถึงสำนักงานประกันสังคมเลยนะคะในกรุงเทพหรือ
อืม ค่ะ ค่ะ ที่ไหนก็ได้ใกล้บ้าน
ในจังหวัดของท่านใกล้บ้านเอาบัตรประจำตัวประชาชนมาให้ดูเลยเช็คเลยมีส่งเงินสมทบเข้ามาไหม
อืม ค่ะ
ถ้าไม่มีนะคะก็กระซิบกระซาบอย่างที่เราได้เรียนให้ท่านผู้ชมฟังไปแล้วเดี๋ยวทางประกันสังคมก็จะไปตามนายจ้างมาเองว่าทำไมไม่ส่งเงินสมทบ
อืม ค่ะ
มีโทษทางอาญาด้วยนะคะ
อา
นะคะเที่ยวที่แล้วเราคุยกันแล้วติดมีโทษจำคุกต้องหกเดือนปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทนะคะถ้าไปถึงตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ เกิดคลอดบุตร เกิดเจ็บป่วยโรงพยาบาลบอกว่าใช้สิทธิ์ไม่ได้
ไม่มีชื่อ เออ
ไม่ ไม่ไม่มีชื่อไม่ได้เรื่องของการคลอดบุตรนี่อาจจะต้องพิถีพิถันสักนิดหนึ่งเพราะว่าเราใช้เจ็ดเดือนนะคะเพราะฉะนั้นการส่งเงินสมทบเจ็ดเดือนในสิบห้าเดือนเนี่ยบางทีอาจจะไม่ทันลูกเกิดคลอดซะก่อนนะคะก็ให้ไปหาประกันสังคมอีกละค่ะเขาจะออกหนังสือรับรองมาให้ว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่งเงินสมทบยังไม่ครบเงื่อนไขเจ็ดเดือน
ค่ะ
ก็ไปใช้สิทธิ์ทางบัตรทองได้นะคะ
อ๋อ
เชื่อมโยงกันอย่างนี้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าสงสัยนะคะว่าตัวเองได้สิทธิ์หรือไม่ได้สิทธิ์เนี่ยนะคะ ตรวจสอบตัวเองบ่อยๆ ทีนี้ก็มีคำถามอยู่ว่าแล้วถ้าเกิดไปแล้วล่ะทำยังไง
ค่ะ
ท่านที่เกิดปัญหาตรงนี้เร่งด่วนไปหาประกันสังคมเลยค่ะ ประกันสังคมเนี่ยจะทำงานในฐานะที่เป็นเจ้าพนักงานของรัฐ เพราะว่าเรามีอำนาจทางกฎหมายที่จะไปสอบปากคำไปตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็สามารถที่จะคืนสิทธิ์ให้คุณได้ เพราะว่าทางกฎหมายตัดสินไว้แล้วว่า ผู้ประกันตนที่ส่งเงินสมทบแล้วเนี่ย การที่นายจ้างไม่ส่งเนี่ย ประกันสังคมตัดสิทธิ์ท่านไม่ได้ สิทธิ์ท่านเกิดแล้ว
ค่ะ
นายจ้างที่ยังไม่มีตังค์ส่งเงินสมทบ ติดต่อกับประกันสังคม เซ็นไว้ก่อนว่าอ๋อให้การนะคะนายจ้างคนนี้
อย่างนี้แบบนี้
นะคะลูกจ้างคนนี้มาทำงานเดือนนี้เดือนนี้หักเงินไว้แล้ว
อา
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ส่งรับสภาพหนี้ไว้ ก็ได้สิทธิ์นั้นคืน
ค่ะ
ภายในหนึ่งปีนะคะ เรื่องเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาต่างๆ อย่าเพิกเฉยนิ่งนอนใจนะคะภายในหนึ่งปีต้องรีบมาติดต่อ
อืม
แต่กฎหมายใหม่เมื่อวานนี้บอกว่าจะเลื่อนเป็นสองปีนะ
อาใช่ค่ะ
ขยายเวลาใช่ไหมคะ
ให้เวลาเพิ่ม
ขยายเวลาแต่ที่จริงแล้วไอ้เรื่องเงินทองนี่ไม่ค่อยมีคนหลุดสิทธิ์แล้วค่ะ
ก็ต้องรีบไปใช้กัน
ใช่ค่ะ แล้วใบเสร็จอย่าทำหายนะคะ
ค่ะ เก็บไว้ให้หมดทุกอย่างนะคะ สามารถนำมาเบิกย้อนหลังได้แน่นอน
ไม่รู้อะไรเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน แล้วก็อาจารย์ตู่อยากจะแนะนำนะคะ ในฐานะที่ดูแลเรื่องสุขภาพเนี่ย
ค่ะ
ท่านควรจะมีประวัติ เปิดไว้สักแฟ้มหนึ่งเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ไปหลายโรงพยาบาลปีนี้เลือกโรงพยาบาลนี้นะคะ มีประวัติหรือมีคุณหมอให้ใบรับรองแพทย์มาถ่ายเอกสารเก็บไว้บ้างไหมนะคะ เก็บไว้บ้างจะได้รู้ว่าเป็นอะไร การตรวจสุขภาพประจำปี
ค่ะ
บางโรงงานก็ตรวจให้เนาะก็ลงเอาไว้ บางทีก็ไปที่ห้องพยาบาลก็ได้วัดความดันค่ะ
ค่ะ
ก็วันนี้ก็มีคำถามเยอะหลายหลายท่านนะคะ ก็ อยากจะขอเรียนว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาอีกนะคะ ก็สามารถโทรไปถามที่ หนึ่งห้าศูนย์หก ถ้าเป็นคำถามที่ลึกมากๆเนี่ยก็จะเขาก็จะ refer ขึ้นมาถึงได้คุยกับอาจารย์ตู่อยู่ค่ะ
แน่นอน
แล้วถ้าอยากจะรู้ข่าวสารของเราคะใน
ค่ะ
Facebook ห้องข่าวทางการแพทย์นะคะ ก็ตอนนี้ อยากจะให้โรงพยาบาลทั้งประเทศสมัครเข้ามา ซึ่งเราได้ออกหนังสือเวียนไปแล้วนะคะ จะรับจะส่งต่อกันก็จะได้สะดวกขึ้น และท่านผู้ชมที่สนใจนะคะ ก็ลองเออขอเป็นเพื่อนเข้ามานะคะ ถ้าเกิดว่าไม่เต็มเนี่ยเราก็จะเปิดให้ดู
ค่ะ
แต่ว่าวัตถุประสงค์คืออยากให้โรงพยาบาลได้ refer ซึ่งกันและกันใน Facebook ห้องข่าวทางการแพทย์นี้แหละค่ะ
ค่ะ วันนี้ครบถ้วนมากเลยนะคะ
ค่ะ
ทั้งเรื่องของระบบการเหมาจ่ายของระบบประกันสังคมด้วย แล้วก็การตอบคำถามต่างๆด้วยค่ะ ต้องขอขอบคุณพันตำรวจหญิงธิชาลักษณ์ณรงค์วิทย์ที่ปรึกษาทางการพยาบาลสำนักงานประกันสังคมนะคะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ตู่
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วเราสองคนลาไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอ
สวัสดีค่ะ
ขอให้โชคดีปีใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับเนื่องในวันปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ ทางสำนักงานประกันสังคมขอส่งความปรารถนาดีนะครับ แล้วก็ขออำนวยพรให้ ผู้ประกันตน แล้วก็นายจ้างลูกจ้างทุกท่านในระบบของประกันสังคมนะครับ มีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะฮะประสบความสำเร็จในหน้าที่ในกิจการของท่านแต่ละท่านที่ประกอบอยู่ แล้วก็ ขอให้ มีชีวิตที่รุ่งโรจน์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ
ในสุภวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ดลบันดาลให้ผู้ใช้แรงงานผู้ประกันตน ตลอดจน ประชาชนประเทศไทยเรานะคะ มีความสุขสมหวังสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปค่ะ
เนื่องในสุภวรดิถี ขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ ผมก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือจงดลบันดาลให้ท่านประสบความสุขความเจริญ มีร่างกายสุขภาพที่แข็งแรงจากใจจริงของผมนะครับรองเลขาธิการสำนักงานสังคมนายรักพงษ์มณีครับ
ค่ะเนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะคะดิฉันก็ขออวยพรให้ท่านผู้ใช้แรงงานตลอดจนประชาชนทั่วไปที่ติดตามชมสถานีประกันสังคม ประสบแต่ความสุข สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง แล้วก็คิดหลังหวังสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาร่ำรวยเงินทองตลอดไปค่ะ